สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคน วันนี้พบกับวิชาภาษาไทย ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง รักมวลประชาร่วมชาติ โดยครูผู้สอนชื่อ นางสาวกัลยารัตน์ นามสกุล ขุนบุรี หรือเรียกว่าครูกันนะคะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา เรามารู้จักกับคำว่าพหุวัฒนธรรม พหุวัฒนธรรม มาจากสองคำรวมกัน นั่นก็คือคำว่าพหุกับคำว่า วัฒนธรรม ซึ่งรวมกันเป็นพหุวัฒนธรรม ความหมายตามพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พหุหมายถึง มาก วัฒนธรรม หมายถึง สิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญ งอกงามในหมู่คณะ เมื่อนำสองคำมารวมกัน ก็จะได้เป็นความหมายของคำว่าพหุวัฒนธรรม ซึ่งหมายความว่า ความหลากหลายทางวัฒนธรรม เป็นวิถีการดำเนินชีวิตของผู้คนที่มีความแตกต่าง ความหลากหลายในบริบททางสังคมของผู้ที่เป็นเจ้าของวัฒนธรรม โดยมีการเลือกรับสิ่งที่เห็นว่าดีงาม และนำมาปรับพฤติปฏิบัติ แล้วส่งผลผ่านไปยังรุ่นต่อรุ่น ความหมายของสังคมพหุวัฒนธรรม หมายถึง สังคมที่ผู้คนอยู่ร่วมกัน บนความหลากหลาย และความแตกต่างอย่างกลมกลืนกัน ซึ่งความแตกต่างนี้สามารถแบ่งได้หลากหลายประเภท ทั้งเชื้อชาติ ศาสนา ความเชื่อ ภาษา วิถีการดำเนินชีวิต และขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม จารีต และประเพณี ความสำคัญของสังคมพหุวัฒนธรรม โลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีประชากรเพิ่มจำนวนมากขึ้น ประเทศก็มีมากมายหลายประเทศ ทำให้เกิดความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม โลกปัจจุบันหรือโลกยุคโลกาภิวัตน์ มีความเจริญในด้านของการคมนาคม การขนส่ง การติดต่อสื่อสาร รวมถึงการเคลื่อนย้ายผู้คนได้มากยิ่งขึ้น ในระยะเวลาอันสั้น ผู้คนหลากหลายต่างสามารถเคลื่อนย้ายถิ่นฐานไปณที่ต่างๆ ได้ในเวลาอันรวดเร็ว จึงทำให้เกิดความหลากหลายขึ้นในสังคม สรุปสังคมพหุวัฒนธรรม เป็นสังคมที่มีผู้อยู่ร่วมกัน บนความหลากหลายและความแตกต่างอย่างกลมกลืนกัน วันนี้ครูก็มีนิทานมาให้นักเรียนฟังหนึ่งเรื่องค่ะ นั่นก็คือเรื่องราชสีห์กับหนู ไปฟังและดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
แต่ก่อนที่เราจะไปฟัง เรามารู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ เริ่มจาก บ่วงแร้ว หมายถึง บ่วงสำหรับดักสัตว์ หนู หมายถึง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีฟันแทะอยู่ตามบ้านเรือนและธรรมชาติ ราชสีห์หมายถึงพญาสิงโต นายพราน หมายถึง ผู้มีอาชีพล่าสัตว์ ผู้ชำนาญป่า เชือก หมายถึง สิ่งที่ทำด้วยด้ายหรือป่านปอ นำมาฟั่นหรือตีเกลียว สำหรับผูกหรือมัด รู้จักกับคำศัพท์ไปแล้ว เราไปฟังนิทานกับคุณครูการดากันนะครับ
ราชสีห์ตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วมีหนูตัวหนึ่งไต่ข้ามราชสีห์ไป ราชสีห์รู้สึกตัวจึงจับหนูเอาไว้ หนูร้องขอชีวิตพร้อมบอกว่า อย่าฆ่าฉันเลย ถ้าปล่อยฉันไป ฉันจะไม่ลืมบุญคุณของท่านเลย ราชสีห์จึงบอกไปว่า ตัวเจ้าเล็กแค่นี้จะมาตอบแทนบุญคุณเราได้อย่างไร แล้วก็ปล่อยหนูไป วันหนึ่ง ราชสีห์เกิดไปติดบ่วงแร้วที่นายพรานดักไว้ ดิ้นเท่าไรก็ไม่หลุด ได้แต่ร้องครวญคราง หนูจำเสียงของราชสีห์ได้ จึงรีบไปช่วย โดยการปีนขึ้นไปบนคันแร้ว แล้วใช้ฟันแทะให้เชือกขาด ราชสีห์จึงรอดจากบ่วงของนายพรานมาได้ หนูพูดกับราชสีห์ว่า ในที่สุดตนก็ได้ตอบแทนคุณราชสีห์ซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่และมีกำลังมาก
เมื่อฟังนิทานจบแล้ว พัดบอกก้องว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ ก้องยิ้มดีใจ เล่นเกมสนุกสนุกกันไปแล้ว เรามาอ่านเรื่องราชสีห์กับหนูเพื่อเป็นการทบทวนกันนะครับ
ราชสีห์ตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วมีหนูตัวหนึ่งไต่ข้ามราชสีห์ไป ราชสีห์รู้สึกตัว จับหนูเอาไว้ หนูร้องขอชีวิต ถ้าปล่อยฉันไป ฉันจะไม่ลืมบุญคุณของท่านเลย ราชสีห์บอกว่า ตัวเจ้าเล็กแค่นี้จะมาตอบแทนบุญคุณเราได้อย่างไร แล้วก็ปล่อยหนูไป วันหนึ่ง ราชสีห์ติดบ่วงแล้วที่นายพรานดักไว้ ดิ้นเท่าไรก็ไม่หลุด ได้แต่ร้องครวญคราง หนูจำเสียงได้จึงไปช่วย โดยการปีนขึ้นไปบนคันแร้ว แล้วใช้ฟันแทะให้เชือกขาด หนูพูดว่า ในที่สุด ตนก็ได้ตอบแทนคุณราชสีห์ซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่และมีกำลังมาก อ่านเรื่องราชสีห์กับหนูไปแล้ว เรามาทำความรู้จักกับหนูให้มากขึ้นในช่วงนี้ชี้แนะกันนะคะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
หนูเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีฟันสำหรับแทะอาหาร อาศัยอยู่ทั่วไปตามบ้านเรือนและพื้นที่ทั่วไป แพร่พันธุ์ได้เร็ว หนูมีอยู่ด้วยกันหลายชนิด เช่น หนูนา จะทำรังบนพื้นดินติดโคนต้นข้าว หนูดำ หนูท่อ หรือหนูบ้าน อยู่ตามบ้านและยุ้งฉาง น้องๆรู้ไหมครับ ว่าหนูเหล่านี้เป็นตัวแพร่เชื้อโรคและชอบกัดแทะข้าวของเสียหาย ถ้าน้องๆไม่อยากให้มีหนูอยู่ในบ้าน ก็ต้องหมั่นรักษาความสะอาดบ้าน และจัดข้าวของให้เป็นระเบียบนะครับ เอาล่ะครับ ก่อนจากกันวันนี้ เราไปฝึกสมองประลองปัญญากับกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ ฟังเรื่องราชสีห์กับหนูแล้ว น้องๆก็อย่าไปดูถูกคนที่อ่อนแอกว่าเรานะครับ เพราะวันหนึ่ง เขาอาจช่วยเราให้พ้นจากอันตรายก็ได้ แล้วพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดี
หลังจากที่นักเรียนได้ฟังและดูนิทานเรื่องราชสีห์กับหนูกันไปแล้ว นักเรียนจะสังเกตได้ว่าในเรื่องราชสีห์กับหนูเป็นสัตว์ที่ต่างชนิดกัน แต่ทั้งสองสามารถอาศัยอยู่ร่วมกันในป่าแห่งเดียวกันได้ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เป็นที่มาของพหุวัฒนธรรม ซึ่งเป็นการอยู่ร่วมกันบนความแตกต่าง ได้อย่างกลมกลืนและมีความสุข สำหรับวันนี้ครูมีแบบเสริมทักษะการอธิบายความหมายของคำมาให้นักเรียนได้ลองทำฝึกทำเพื่อเป็นการทบทวนความรู้และเสริมสร้างความเข้าใจในเนื้อหา โดยครูจะให้นักเรียนเขียนคำและความหมายของคำตามที่ครูกำหนดมา โดยใช้อุปกรณ์การเขียนนั่นก็คือ Slate Stylus และเขียนลงในกระดาษ หลังจากนั้นให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอ อ่านคำและความหมายของคำที่นักเรียนตอบ แล้วส่งมาให้ครูยังไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัว โดยครูกำหนดคำมาให้นักเรียนดังนี้ค่ะ หนึ่ง คำว่าหนู สอง คำว่าราชสีห์ สาม คำว่าป่า สี่ คำว่าสัญญา ห้า คำว่ากับดัก และ หก คำว่าพหุวัฒนธรรม สำหรับวันนี้นักเรียนชั้นป สอง ทุกคนคงจะได้รับความรู้ ความสนุก และได้ฝึกทบทวนความรู้ ในการทำแบบเสริมทักษะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณค่ะ